สำหรับมือใหม่นะครับ ตื่นเช้ามาก็มาดูยอดหอมนะครับ ว่ายอดแตกดีไหม ถ้ายอดแตกดีก็แสดงว่าหอมเราโตนะครับ ถ้ายอดไม่แตกไม่ออก ดูที่โคนกอนะครับ มันจะสีอ่อนๆยอดเล็กๆจะแตกแซมขึ้นมานะครับ ถ้ามียอดแตกแสดงว่าหอมโตใช้ได้นะครับ สังเกตดูนะครับตอนเช้าๆ เมียน้อยอยากได้ iPhone ไว้เรียนออนไลน์ แสงเหนือละงงเลยครับผม แล้วให้ไหม ให้ครับ รักเขาให้ครับ วันนี้วันที่ 13 สิงหานะครับ มาดูแสงเหนือใส่ปุ๋ยหอมรุ่นนี้เลยนะครับ หอมแสงเหนือขึ้นได้ 13 วัน ราคาก็ยังไม่มานะครับ มาดูกันเลย ว่าแสงเหนือผสมปุ๋ยสูตรไหนนะครับสำหรับมือใหม่ ดูเป็นแนวทางได้นะครับ มาดูกันเลยครับมือใหม่
เนี่ยหมูให้เรียบร้อยอ่ะ
วันนี้วันที่ 13 สิงหาคมนะครับ
วันพ่อ
เมื่อวานวันที่ 12 แสงเหนือฉีดยาไปแล้ว วันนี้ก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ หอมได้ 13 วัน มาดูครับว่าแสงเหนือใส่ปุ๋ยอะไรบ้างนะครับ แสงเหนือใส่สูตร
ให้รถมา
16 20 0 บวก 15 โบลอนนะครับผม ผสมกันแบบนี้นะครับสำหรับมือใหม่ ตัก 16 20 0 2 ที แล้วก็ 15 โบลอน 1 ที คือผสมแบบ 2 1 นะครับผม แล้วก็คลุกเคล้ากันให้ดี หอมได้ 13 วันนะครับ ราคายังไม่มาแสงเหนือก็จะใช้สูตรนี้ไปก่อนนะครับผม ไม่ได้เร่งรุนแรงนะครับ ไม่ว่าใส่ปุ๋ยฉีดยา
ไปเลยจ้า
ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ
ไม่ต้องยืนรอ